สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอินสตอรี่ครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนอินสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับผม เข้าครัวครับพี่น้องครับผม มากินหอยครับมื้อนี้ครับ กินหอยหอยนางรมครับพี่น้องครับผม หอยนางรมนะครับผม ซื้อเพิ่นมาครับ3ชุดครับพี่น้องครับผม ชุดละ100ครับผม กะ <coughs> ไม่เคยกินจักเทื่อครับพี่น้องครับ อันนี้เทื่อแรกครับผม สิมากินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งครับผมพาพ่อแม่พี่น้องมากินหอยนางรมครับผม ลองเบิ้งครับว่ารสชาติเพิ่นจะเป็นยังไงครับผม ไม่มีกับว่าเขาพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตปาดก่อนครับผม จะแต่ง เพิ่นแพ็คมาอย่างนี้ครับพี่น้องครับ นะครับ100มันสิมีอย่างเนี้ยครับพี่น้องครับผม สั่งมา3ชุดครับพี่น้อง ก็มีเครื่องมาพร้อมนะครับพี่น้องครับผมเป็นเครื่องกับเป็นน้ำจิ้มเป็นพริกเผาพวก ผัก นะครับกระถินครับกระถินริมรั้วนะครับผม หายมาหน่อยครับก็เลยไปเก็บมาเพิ่มครับพี่น้องครับผมเก็บมาข้างทางครับ <laughs> กระถินริมทางครับผม นี่ครับหอยครับหอยเพิ่น
เอาว่าใส่ถ้วยเด้หอย
โตใหญ่ๆเลยครับผม กะ ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับผม ก็ไม่รู้ว่าเขากินกันยังไงได้พี่น้องเด้อเกิดสิลองกินบ้างอันนี้สงสัยสิเป็นเทียม กระเทียมเจียวครับพี่น้องครับผมกระเทียมเจียวครับ อันนี้สงสัยสิเป็น น้ำจิ้มมันครับน้ำจิ้มซีฟู้ดประมาณนี้ครับผม กับบ่เคยกินครับพี่น้องครับชุดหนึ่ง100 บาทก็มีประมาณนี้ครับผมนะครับ กะ เทื่อแรกได้พี่น้องเด้อครับบ่เคยกินในเทื่อเด้อครับนี่ เดี๋ยวสิกินลองเบิ่งครับ น้ำจิ้มเพิ่นมีอย่างเนี้ยครับก็บ่รู้มีพริกเผามาครับพริกเผาแล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดประมาณนี้ครับผมคิดว่านะครับผม ก็บ่เคยกินครับว่าสิเป็นไดครับเดี๋ยว ลองชิมเบิ่งครับพี่น้อง <coughs> มากินน้ำกันครับพี่น้อง โอ้แกะยากครับพี่น้องเดี๋ยว มีน้ำน้ำครับน้ำกินได้บ่ครับนี่ ต้องเทน้ำถิ่มบ่ครับพี่น้อง เทน้ำถิ่มบ่ครับพี่น้อง โอ้เพิ่นมีน้ำ เดี๋ยวเทน้ำทิ้งก่อนพี่น้องเทน้ำทิ้งแป๊บนึงครับ ถ่ายคลิปอยู่ข้างถนนครับพี่น้องครับรถแล่นออกแล่นเข้าเด้อพี่น้องเด้อรำคาญเสียงรถจังหน่อยครับผม เถียงถ่ายอยู่เถียงหน้าครับตรงหน้าครับผมอยู่เถียงกระท่อมครับผม กระท่อมติดถนนครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับตัวใหญ่เลยพี่น้องครับผม หอยตัวใหญ่เลยครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ครับ เดี๋ยวก็สิลองกินบ้างครับพี่น้องเป็นไง โอ้ ตัวใหญ่แต่พี่น้อง ไปกล้ากินบ่นี่ <laughs> บ่เคยกินนะพี่น้องเด้อ ครับ กินได้ปะ ยาย เอาถ้วยมาเอาจานก็ได้จานเอาจานมาให้นะ บ่เอาจานเอาจาน เดี๋ยวต้องใส่จานพี่น้องครับเดี๋ยวให้แม่บ้านมันเอาจานมาให้ครับ เอาจานขาวๆเด้อจานใบขาวๆนะ ช้อนมีอยู่ช้อนมีแล้ว ต้องเอาใส่จานให้คลุกน้ำจิ้มครับพี่น้องบ่เคยกินเสียบ่รู้เขาเจ้ากินแบบใดครับ <laughs> บ้านนอกครับพี่น้องเอ้ยครับ บ่เคยกินครับพี่น้องครับ เป็นสีละครับบ้านในป่าในหลอกในหลืบครับผม บ่คือในเมืองนี่ครับพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10ตัวครับพี่น้องนะครับ กับเครื่องเคียงน้ำจิ้มประมาณนี้ครับผมมี10ตัวครับ อยู่ในกล่องหนึ่งมี10ตัวครับ100แล้วครับกับผักนะครับผมนี่ครับ มันก็ถือตัวละ10 บาทครับพี่น้องเอาถือตัวละ5 บาทน้ำจิ้มอีก50 บาทเอาประมาณนี้ครับผม100เนาะ ครับมี10ตัวครับนับเบิ่งแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10ตัวครับพี่น้องครับ ใส่จานพี่น้องเดี๋ยวใส่จานกูโอเคครับได้จานมาแล้วครับแม่บ้านมันมาให้แล้ว ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ ครับ ต้องตักออกใส่จานครับพี่น้อง เพราะว่า บ่รู้ว่าเขาเจ้ากินกันแบบใดนะครับเดี๋ยวสิตักออกแล้วก็สิคลุกใส่กันกับ น้ำเครื่องเคียงนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นรสชาตินำกันครับพี่น้องว่าเพิ่นรสชาติเพิ่นสิเป็นแบบใดเพราะว่าบ่เคยกินจักเทื่อเด้พี่น้องเด้อครับ เพราะมันเป็น หอยทะเลครับเนาะ บ้านอยู่ไกลทะเลครับ มันเป็นหอยกินสดได้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ากินสดครับพี่น้องครับ เป็นหอยกินสด10ตัวโอเคครับผม เดี๋ยวกะสิ ใส่น้ำจิ้มเลยพี่น้องครับ ราดน้ำจิ้มนะครับพี่น้องเทลงมีถอยเทลงมาเลยพี่น้อง <laughs> รสชาติมันเป็นไดกินได้บ่ นะครับ โอ้ยขวมซะเนาะ หมองนางค่ายกับแคบครับพี่น้องครับ หาหมองนั่นบ่ได้ครับแดดซ่อง ครับหาหมองเหมาะๆบ่ได้แดดซ่องหนาครับผม แสงมันสะท้อนครับพี่น้องเดี๋ยวหาหมองมุมครับ ใส่หอมเจียวครับพี่น้อง โอ้ยหอมเจียวเป็นกระเทียมเจียวครับพี่น้อง คลุกแบบนี้เลยพี่น้องครับไม่เคยกินนะเกลือเอาแบบนี้เลยครับ เอาแบบนี้เลย เดี๋ยวไปสิลองเบิ่งครับพี่น้องบัด เห็นบ่พี่น้อง <coughs> พริกเผากระเทียมเจียวหอมพี่น้องหอมอยู่ครับ หอมหอม คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าครัวนะครับเด้อครับ เรื่องงัวเรื่องควายเอาไว้สักก่อนครับ คำนี้ เพื่อพี่เพื่อน้องครับพี่น้อง เป็นหวานๆนี่พี่น้อง ออกหวานๆครับ ออกหวานๆครับพี่น้อง ครับ พอสื่อจุดน้ำเพลินนี่พี่น้อง หอยนางรม นี่ครับเพิ่นว่าหอยนางรมครับผม สิมีกลิ่น หอมเจียวกระเทียมแล้วก็ กลิ่นพริกเผา แล้วก็รสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดออกเปรี้ยวๆหน่อยเข้ากันเลยพี่น้อง นี่เป็นคะน้าครับ ลองเบิ่งเขามันสิเข้ากันบ่ โอเคครับ กับคะน้ากะ ผ่านครับ คือ <coughs> เครื่อง เคียงของเพิ่นนี่มันสิ รสชาติมันสิเข้มข้นเลยพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดกับเปรี้ยว แซ่บครับพี่น้องแซ่บของเพิ่นครับ คำมาโอพี่น้อง คำละตัวละตัวครับพี่น้องครับคำนี้เพื่อพี่น้องครับผม ส่วนน้ำไปเลยพี่น้อง ลงตัวเข้ากันพอดีเลยพี่น้อง ครับเครื่องเคียงเพิ่น บ่ข้าวเลยพี่น้อง บ่ข้าว ขนาดก็กรอบดีหวานดีพี่น้อง ตัวแรกที่กิน ก็บอกได้เลยครับว่ารสชาติ โอเคครับแซ่บ ผ่านครับ ก็สมราคาเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง ตัวละ10 บาท <laughs> คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม สำหรับ FC พ่อแม่พี่น้อง คนไหนที่เข้ามาชมกัน ฝาก กดติดตามช่องขุนอินสตอรี่ให้เลยครับพี่น้อง ขุนอินสตอรี่นะครับผม แล้วก็ ฝากกดไลค์นะครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็ขอฝากกดแชร์นำครับพี่น้อง แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อ สิได้ แจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบรับชมในโอกาสต่อไปครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อ แซ่บครับพี่น้องแซ่บ ถือว่าผ่านครับพี่น้อง เป็นหอยกินสดได้พี่น้องเด้อครับ กินสุกมันสิบ่แซ่บ เอาคำสุดท้ายครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ <coughs> ขอลาพี่ลาน้องครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ